มาดูเลย
ครั้งแรกเลยค่ะ
โอเคให้ดูเลย โอเค ได้ครับ
เริ่มเลยนะคะ
ท่านครับท่านครับตอนนี้สุราษฎร์ธานีเรามีความพร้อมในการเปิดประเทศตามนโยบายรัฐบาลมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ ฮะ
ครับเรามีความพร้อมนะครับเราเปิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับในนามของสมุยพลัสโมเดลนะครับคือเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า นะครับนับถึงวันนี้ก็ 3 เดือนกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ ครบ 3 เดือนเนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนมาเป็นของสมุยพลัสแซนด์บ็อกซ์นะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวเนี่ยหลังจากที่ตรวจเชื้อครั้งแรกที่ เกาะสมุยนะครับครบ7แล้วก็เที่ยวเกาะสมุยได้7 วันแล้วเนี่ยวันที่8ถึง14เนี่ยสามารถมาเที่ยวได้ที่ เขื่อนรัชประภาหรือว่าทะเลสาบเชี่ยวหลานนะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับวันนี้ก็ได้พาพี่ๆสื่อมวลชนนะครับมาเยี่ยมที่อุทยานแห่งชาติเขาสก นะครับอุทยานคลองพนมแห่งชาติคลองพนมแล้วก็ที่เขื่อนในเขื่อนรัชประภาหรือว่าทะเลสาบเชี่ยวหลานแห่งนี้นะครับซึ่งเรามีความพร้อมนะครับทั้งในเรื่องของบุคลากร ในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าในช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวันเนี่ยฮะ21 22 23 24 นี้นะฮะ มีนักท่องเที่ยวได้จับจองนะ booking เต็มหมดนะฮะในทุกแพ ในทุก ที่สถานที่ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ นั่นแสดงถึงว่านักท่องเที่ยวชาวไทยนะฮะยังให้ความสนใจในการที่จะมาท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่ประเทศไทยจะเปิดในเรื่องของการท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมให้ความมั่นใจนะครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถที่จะ ดูแลนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ให้เกิดความประทับใจนะครับมีความมั่นใจ มีความ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีความมั่นใจในเรื่องของสุขภาพอนามัย นะครับมาตรการ ของในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 นะครับยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และทุกคนต้องปลอดภัยครับ
ในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ได้รับวัคซีนไปมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ครับก็สุราษฎร์ธานีทั้งจังหวัดเนี่ยนะครับ ถ้าเข็มที่1นะครับเรารับมา 63.14% แล้วนะครับถ้าประชาชนซึ่งได้รับเข็มที่2เนี่ยณวันนี้เนี่ย 77% แล้วนะครับ ซึ่ง ได้ตามมาตรฐานนะครับเราอยู่ระดับท็อป 10 ของประเทศไทยนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่า โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราได้เน้นย้ำในเรื่องของพนักงานนะครับบุคลากรที่ดูแลนะครับให้ได้รับวัคซีนนะครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา ก็ต้องได้รับวัคซีนครบโดสด้วยนะครับตามในแต่ละประเภทของวัคซีนนะครับเพื่อที่จะทุกคนจะได้ปลอดภัยครับ
ค่ะณวันนี้ผู้ประกอบการพร้อมกับการเปิดการท่องเที่ยวของเรามากขนาดไหนคะ
ครับผู้ประกอบการพร้อมนะครับโดยเฉพาะที่เกาะสมุยนะครับเราได้ทดลองในเรื่องของการจำหน่ายแอลกอฮอล์นะครับให้กับนักท่องเที่ยว โดยมีมาตรการเข้มข้นกำหนดโดยสปก.อำเภอเกาะสมุย ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ของทาง เกาะพะงันก็มีความพร้อมเกาะเต่าก็มีความพร้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวในเมนแลนด์หรือว่าเป็นแผ่นดินใหญ่นะครับ วันนี้ที่พี่ๆสื่อมวลชนได้มากันเนี่ยครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกเหนือจากความสวยงามทางท้องทะเลแล้วเนี่ยความสวยงามในเรื่องของป่าเขาลำเนาไพรนะครับซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ก็พร้อมที่จะให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นโจเต็มหมดเลยใช่ไหม